สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะแห่ส่งกำลังใจแม่น้ำหนึ่งพี่ชายพี่สาวรถชนยับ 5 คนแอดมิดโรงพยาบาลยังหาว่าจัดฉาก ด่าทอสารพัดขอโทษนะคะคุณเกลียดเราได้แต่ครอบครัวและทีมงานเราไม่เกี่ยวส่งกำลังใจแม่น้ำหนึ่งพี่ชายรถชนยับครอบครัว5 คนแอดมิดโรงพยาบาลยังหาว่าจัดฉาก ช็อกอุบัติเหตุกับครอบครัวรถเก๋งทะเบียน 8000 สภาพชนยับบาดเจ็บ 5 คนแม่น้ำหนึ่งพิรดาก่อนหน้านี้ต้องออกมาโพสต์ข้อความเจอดราม่าหลังพี่ชายเกิดอุบัติเหตุรถชนยับว่าในขณะที่หลานชายเสียและพี่ชายพี่สาวพี่สะใภ้5 คนแอดมิดที่โรงพยาบาลคุณกลับพากันคอมเมนต์ว่าตายไหมและด่าทอสารพัดขอโทษนะคะคุณเกลียดเราได้แต่ครอบครัวและทีมงานเราไม่เกี่ยว มีสมองแยกแยะนิดนึงบอกว่าเราสร้างสถานการณ์จัดฉากคำพูดนี้มันกลั่นกรองออกมาจากสมองจริงๆหรอแฮชแท็กขอโทษนะคะไม่มีใครตายและฉันก็จะดูแลและรักษาครอบครัวของฉันอย่างดีที่สุดและหวังว่าสักวันทุกคำพูดและการกระทำที่คุณทำมันจะย้อนกลับไปแล้ววันนั้นคุณจะได้เข้าใจความรู้สึกเราว่ามันเป็นแบบไหนท่ามกลางแฟนคลับแฟนหวยเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจจำนวนมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ